สวัสดีครับ กลับมาพบบทวิเคราะห์ทางเทคนิคประจำเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สรุปข่าวแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำประจำวัน นะครับ เรากลับไปดูภาพรวมทางเทคนิคในเช้าวันนี้กันนะครับ ภาพรวมทางเทคนิคในเช้าวันนี้นะครับ หลังจากที่ราคาได้ดีดตัวขึ้นเมื่อวานนี้นะฮะ เป็นในลักษณะการ sideway up นะครับ ก่อนที่จะมีแรงเทขายลงมานะฮะ มองว่าแรงเทขายดังกล่าวน่าจะเป็นลักษณะของการทำกำไรระยะสั้นๆนะฮะ แล้วก็ในทางเทคนิคนะครับ การปรับตัวหรือการพักตัวในรอบนี้ก็ยังมองว่า น่าจะยังไม่จบนะครับ ดังนั้นเนี่ย นักลงทุนที่มีสถานะนะฮะ ถ้ามีกำไรก็ตัดสถานะทำไรนะครับ แล้วก็ เน้น การซื้อขายรอบ สั้นๆนะครับ เน้นทำกำไรระยะสั้นๆไปก่อนนะครับ แล้วก็ ซื้อขายตามกรอบแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้ในแต่ละวันนะครับ ก็ยังมองว่าราคาน่าจะเป็นลักษณะการพักตัวก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปได้อีกเช่นกันนะครับ โดย แนวรับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญก็ยังเป็นแนวรับที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็แนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด เหรียญก็ยังเป็นแนวต้านที่คิดว่ายังคง เป็นแนวที่แข็งแกร่งพอสมควร ดังนั้นเนี่ย ในระยะนี้นะฮะก็ยังมองว่าราคาน่าจะเป็นการพักตัวหรือย่อตัว นะฮะย่อตัวเพื่อขึ้นต่อในรอบถัดไปก็ก็ยังเป็นไปได้อยู่นะครับ ดังนั้นนะวันนี้ระหว่างวันก็อาจจะต้องพิจารณาที่บริเวณแนวรับเป็นสำคัญนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูแนวรับแนวต้านประจำวันกันนะครับ แนวรับแนวต้านประจำวันนะครับ แนวต้านแรก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญ แนวต้านที่สอง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหรียญ แนวต้านที่สาม หนึ่งพันสองร้อยแปด อ่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะครับ ส่วนแนวรับแนวรับแรก หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ แนวรับที่สาม หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญนะครับ วันนี้อาจจะต้องพิจารณาที่บริเวณแนวรับเป็นสำคัญ สำหรับวันนี้ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ